สวัสดีครับ กลับเข้าสู่รายการ NT Together คลินิกฟุตซอลขั้นพื้นฐานนะครับ ซึ่ง อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ เก้า แล้ว ซึ่งเป็น อี พี ที่เราจะแนะนำตำแหน่งที่สำคัญในกีฬาฟุตซอลครับ ซึ่งหรือเราเรียกว่า Position ก็ได้ ตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในกีฬาฟุตซอลสำหรับผมนะครับก็คือ Goal Keeper หรือผู้รักษาประตูเนี่ย ซึ่งก็จะมีบุคลิกที่หรือจะมีความสามารถที่แตกต่างกัน แล้วแต่รูปร่าง แล้วแต่สมรรถภาพของแต่ละคนนะครับ สองก็คือตัวรับ ซึ่งในกีฬาฟุตซอลเนี่ยเราเรียกศัพท์นี้ว่า fixo ซึ่งจะมีบทบาทหน้าที่ในการสกัดกั้นป้องกันหรือในการลำเลียงบอลขึ้นไปนะครับตำแหน่งที่สำคัญอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งตัวริมเส้น ซึ่งศัพท์ภาษาของฟุตซอลเขาเรียกว่าตัวอาร่าก็คือตัวอาร่าเนี่ยก็จะเป็นนักเตะที่สไตล์ที่เราจะเห็นอยู่แล้วว่าจะแตกต่างจากตำแหน่งอื่นก็คือตัวอาร่าเนี่ยหรือตัวด้านข้างเนี่ยจะมีความปราดเปรียว มีความคล่องแคล่วมากในการเลี้ยงบอลหรือในการขึ้นเกมรุกเกมรับด้วยความเร็ว แล้วก็จะมีสมรรถภาพที่ค่อนข้างดี เพราะว่าต้องคอยเคลื่อนที่คอยลุกตลอดเวลา สิ่งสำคัญที่เขามีเหนือกว่าตำแหน่งอื่นก็คือ ทักษะในการเลี้ยงฟุตซอลนะครับเลี้ยงฟุตบอลเนี่ยเขาจะคล่องแคล่วมาก ซึ่งตัวอาร่าเนี่ยจะมีบทบาทสูงก็คือในการรับลุกแล้วก็ลำเลียงบอลขึ้นไปส่งส่งไปให้หน้าเป้าซึ่งทำประตู หรือคอยเล่นเกมรับในเวลาที่ทีมต้องเล่นเกมรับนะครับ ส่วนตำแหน่งสุดท้ายก็คือตัวหน้าเป้า ซึ่งศัพท์ของฟุตซอลเนี่ยเขาเรียกตัว pivot pivot เนี่ยก็คือตัวจบสกอร์หรือตัวเก็บบอลซึ่งแล้วแต่ลักษณะของผู้เล่นคนนั้นว่าจะเป็นแบบไหนบางคนเก่งยิงประตูนะครับบางคนเก่งรับส่งบอลเก่งเชื่อมเกม ซึ่งในตรงนี้เราทุกคนก็ต้องปรับนะครับว่านักเตะคนนี้เหมาะกับสไตล์ไหน คนนี้ถนัดอะไร ถ้าเราเอาทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเนี่ยมารวมกันได้ ซึ่งแน่นอนครับทีมเราก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ซึ่งตำแหน่งตรงนี้จะมีใครเล่นยังไงบ้าง มีสไตล์แบบไหนบ้าง ไปลองรับชมกันได้เลยครับ
Goalkeeper นะครับก็ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือผู้รักษาประตู ก็จะเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากนะครับในกีฬาฟุตซอลเพราะว่าจะเป็นเหมือนปราการด่านสุดท้าย คอยปัดป้อง ป้องกันเซฟนะครับ ออกบอลด้วยมือและเท้านะครับ แล้วก็สั่งการเป็นตัวสุดท้าย ตำแหน่งที่สองนะครับ ก็เราจะเรียกว่า fixo ถ้าเป็นภาษาไทยหรือศัพท์ฟุตซอลเนี่ยเราจะเรียกว่าตัวรับ จุดเด่นก็คือเรื่องของการ สกัดกั้น tackle slide block นะครับ แล้วก็ เด่นเรื่องของการเล่นเกมรับครับ แต่หลายๆครั้งหรือบางเวลาเนี่ยเราก็ต้องขยับขึ้นไปเป็น ตัวบนบ้าง ตัวริมเส้นบ้าง ก็แล้วแต่บางจังหวะนะครับ แต่จุดเด่นของ ตัว fixo เนี่ยหรือเกมรับเนี่ยก็จะเด่นเรื่องของการเล่นเกมรับ อาร่าหรือที่เราเรียกในศัพท์ฟุตซอลเนี่ยภาษาไทยก็คือตัวริมเส้น ก็สำหรับตัวริมเส้นเนี่ยบุคลิกก็หรือคุณคุณลักษณะตัวริมเส้นหรือตัวอาร่าเนี่ย หรือตัวข้างเนี่ยครับก็ จะมีโดดเด่นเฉพาะตัวเรื่องของความคล่องแคล่ว การเลี้ยงบอลที่ค่อนข้างดี เลี้ยงบอลไปข้างหน้าได้รวดเร็ว เลี้ยงบอลเปลี่ยนทิศทางได้อย่างดีเยี่ยม สถานการณ์ หนึ่งหนึ่ง ก็จะใช้ individual หรือความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยเลี้ยงกินตัวทำให้โซนคู่ต่อสู้แตกหรือ ใช้จังหวะ การพาบอลที่รวดเร็วเนี่ยเล่นงานคู่ต่อสู้ แล้วที่สำคัญตัวอาร่าเนี่ย ถ้าจะให้ครบเครื่องเนี่ยต้องสามารถ ทำประตูได้ด้วย ในกีฬาฟุตซอลเนี่ยที่เราเรียกว่า pivot นะหรือศัพท์ในภาษาไทยในกีฬาฟุตซอลเราจะเรียกกันว่าตัวเป้าคุณลักษณะเด่นของเขาเลยก็คือต้อง เก็บบอลได้ พักบอลได้ นะครับเคลื่อนที่ หาตำแหน่งที่ว่างได้ได้เป็นอย่างดี ถ้าเราส่งไปแล้วเนี่ยแล้วตัวเป้าสามารถเก็บบอลได้ทุกลูก พักบอลได้ตลอดเวลาเนี่ยโอ้โหจะเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับ เราสามารถต่อยอดในการทำประตูได้อย่างง่าย